อยากทำวิดีโอคำคมแบบนี้นะครับทำได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องออกไปถ่ายรูปธรรมชาติก็ได้นะครับ เราสามารถทำได้ที่แอปพลิเคชัน Canva นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้โอป้าจะพาทำวิธีนี้นะครับ เริ่มจากไปโหลดแอป Canva มานะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิด Canva ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Canva เนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งรูปและวิดีโอต่างๆ เดี๋ยววันหลังมาสอนทำเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาวิดีโอคำคมไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยววันหลังนะครับจะทยอยสอนทำหลาย ๆ แบบนะครับ ตอนนี้ทุกคนเข้าแอป Canva แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไม่ต้องซื้อแอปนะครับ ใช้ฟรีไปเลย เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ให้เจอคำว่าวิดีโอมือถือกดเข้าไปเลยครับ ยังวิดีโอที่คุณต้องการสมมติว่าโอป้ากดวิดีโอแรกนะครับ เราจะเอาเป็นฉากวิวสวยๆหรือฉากแบบไหนก็ได้ เราสามารถกดดูทั้งหมดแล้วก็เข้าไปเลือกได้นะครับ ในที่นี้โอป้าเลือกอันแรกเลยแล้วกันนะครับ ที่มันขึ้นหน้าจอ คราวนี้ครับ อันนี้เราก็แค่ง่าย ๆ ครับ กดจิ้มเข้าไปตรงกรอบสี่เหลี่ยมครับ อันไหนเราไม่เอาเรากดลบได้ อันไหนที่เราเอาเราก็แค่กดจิ้มเข้าไป แล้วก็แก้ข้อความครับ คุณก็พิมพ์คำคมหรือว่าคำพูดที่คุณอยากจะพิมพ์เอาใส่ได้เลย ส่วนเสียงเนี่ยก็เอามาใส่ใน TikTok หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปลง YouTube คุณก็ค่อยใส่เสียงข้างนอกก็ได้นะครับ หรือคุณจะเอาเสียงจาก Canva ก็ได้ ในที่นี้จะไม่ได้ใส่เสียงนะครับ เพราะว่าเผื่อบางท่านเอาไปใส่ใน TikTok ต่างๆนานานะครับ คุณก็แค่พิมพ์แทนข้อความเดิมที่มันพิมพ์ไว้อยู่แล้วเห็นไหมครับโอป้าก็พิมพ์คำคมละ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ขยายอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ขยายเข้าขยายออกขยายใหญ่ก็ได้ คราวนี้ครับเราไปเลือกเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วไปเลือกคำว่าฟอนต์ เลือกฟอนต์ที่พี่ๆต้องการได้เลยเห็นไหมครับ จะมีหลายฟอนต์ คุณชอบฟอนต์แบบน่ารักน่ารักแบบเป็นทางการถ้าชอบอันไหนก็กดติ๊กถูกเข้าไป มันก็จะกลายเป็นฟอนต์นั้น ฟอนต์ก็ให้ใช้ฟรีนะครับ อันไหนเป็นรูปมงกุฎก็คือเสียเงินก็แค่อย่าไปกด แล้วก็สามารถจัดนะครับให้ข้อความอยู่ชิดซ้ายชิดขวาอยู่ตรงกลาง แนะนำเอาไว้ตรงกลางก็จะสวยที่สุดนะครับ เอาไว้ตรงกลางเนี่ยปลอดภัยสุดละ หรือจะใส่ขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ อักษรบางอันเนี่ยมันผอมอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ให้เพิ่มความหนา แต่เราสามารถเพิ่มได้ และเราก็สามารถปรับตัวจางก็ได้นะครับ ปรับจาง ปรับเข้มก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย และนี่ก็เป็นเมนูนะครับ คราวนี้เนี่ยเราสามารถใส่สีได้ด้วยนะครับ สีข้อความเราก็แค่กดเลือกสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ไปคำว่าสีนะครับ แล้วเราก็เลือกเลยสีเหลืองสีขาวก็แล้วแต่เรา เอาที่เราชอบและสบายตา เราจะเปลี่ยนข้อความอีกก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบข้อความนี้จนกว่าที่เราจะเซฟ หรือแม้แต่เราเซฟเนี่ยเราก็กลับมาแก้ไขได้อยู่ดีนะครับ สมมติว่าเราชอบอันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย เวลาซ้อมเปิดก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าเราชอบรูปแบบนี้นะครับ ก็ค่อยกดเซฟตรงขวามือบนแค่นั้นเองนะครับ ก็จะได้เป็นวิดีโอคำคมแบบที่ต้องการแล้ว ใครชอบเทคนิคแบบนี้พิมพ์ชอบมาเลยครับ เดี๋ยววันหลังโอป้าทำคลิปให้อีกนะครับ